BYD Seal 5 DMI Super Hybrid
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD Sealion 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 นะครับ วันนี้เป็น
ทีมเจ้าบ้านสุโขทัย FC กันก่อนนะครับของโค้ชโดนัทอัตกรชลบุรี FC ของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์โชคนะครับจัดระบบ 4-3-3
ก็ถือเป็นปัญหาครับที่สุโขทัยของโค้ชโดนัทต้องแก้ครับเอาละครับ เกมเริ่มนะครับชลบุรี FC ทีมเยือนครับในชุดเสื้อสีฟ้าขาวเนี่ยนะครับเขี่ยเริ่มเกมก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ของสุโขทัย FC ในฤดูกาลนี้ผ่านมา 10 เกม
เอาละครับดีดโซนมาแล้วได้ยิงก่อนเลยครับโอ้โหต้องออกแรงแต่ต้นมือเลยครับเควินเมโดซ่าเอาละลอดขามาดูซินโยยิงครับโอ้โห2เซฟติด
ครับเควินเลเมนโดซ่าครับดูครับลูกนี้ของทัศนพงษ์หมดดารักษ์นะครับยิงจิ้มหัวเกือกแล้วเซฟไปได้ครับดูจังหวะไขว้มาของจอห์นบัตโจ้นะครับนี่ครับยิงเร็ว
37 อย่าง 38 เลยครับแต่ว่ามาติวซินโยครับสับแล้วแหมแฟนๆรอยนพอโฉบเข้าไปมงเสาแรกครับโอ้ตัวเล็กที่สุดในสนามครับแต่ว่ามงได้ครับจอ
งงเลยครับโจนาธานบูรินกีนะครับของมาติอุสซินโยแล้วเปิดเข้ามาให้กับจอห์นบัตโจ้ครับดูครับสับขาหลอกแล้วก็แต่งมาขวาแล้วก็แล้วโฉบมาข้างหน้าครับของจอห์นบัตโจแนวรับของชลบุรีนั้นยืนขาตากันหมดเลยครับไม่มีใครตามเข้ามาประกบเลยครับจอห์นบัตโจโอ้โหลอดช่องตรงนั้นมา
เจอกิติพงษ์เอ้าสะดุดซะแล้วแหมยังได้นะครับเข่าซ้ายยิงโค้งแล้วยิงโอ้โหบาโจติดเซฟ แล้ววนกลับมาใหม่เอ้าไม่เข้าแล้วบาโจยิงติดบล็อกอีกโอ้โหแต่ว่ามีธงล้ำหน้าไปแล้วครับ
โอ้โหโชคดีครับดูครับสับอีกแล้วนะครับของมาติอุสซินโยแล้วดูจังหวะเปิดเนี่ยครับชัดเจนนะครับแล้วยิงสวนไปครับ ยิงแบบตามน้ำของ
จอร์จฟิลิเป้ขึ้นไปมงไม่ได้ แล้วจะสวนยิงลูกนี้เอาตรงกรอบด้วยนะครับได้ครับจอห์นบาโจลากหนีมาหนึ่งยังไปได้ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เฉียวออกไปนิดเดียวครับ
ดูครับจังหวะจับบอลแล้วก็โยกหลบไปครับของสันติภาพจันง่อมแล้วก็ยิงผ่านณัฐพงษ์สาริยาแล้วบอล
ไปเลยครับจะมีทีเด็ดทิ้งทวนครึ่งแรกหรือเปล่าครับเปิดพุ่งเข้าไปบาโจจับได้ยิงขวาลูกนี้ครับแต่ว่าเข้าซอกเควินเมนโดซ่า
โจ
ทัศนพงศ์ครับพาบอลหนีมาทดครบแล้วนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินคุณปวราศรีจันทร์ครับเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับ
ก็เป็นสุโขทัย FC นะครับที่ขึ้น
แบบไหนครับคุณปวราศรีจันทร์ครับเป่าเริ่มครึ่งหลังครับ สุโขทัย FC ครับเจ้าถิ่นชุดสีแดง เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับในครึ่งหลังสลับมาบุกจาก เอาพลิกสวยครับทัศนพงศ์นี่ครับลีลาครับโอ้โหมีลูกดีด
โอ้โห
แล้วไปแล้วครับซีโรดรอทัศนพงศ์เติมซีโรดเข้ากลาง ไม่ลัชนาไทยมาติวซินโยยิงครับติดเซฟ ซีโรดยังได้นะครับ เกมรับชลบุรีเผลอครับ แล้วโรเมอูยิงขวาลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่แหละครับอย่าให้เผลออย่าให้มีเวลาอย่าให้มีโอกาสครับขวาหน้ากรอบ
หนีห่างครับดูครับบอลได้ที่ศิโรจน์ ฉัตรทองครับดึงบอลมาแล้วก็ไหลต่อมาให้กับโรเมอูแต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหมดเซฟเลยครับดูครับตั้งป้อมแล้วกดด้วยเท้าขวาแล้วบอลมุดตุงตะข่ายครับ2-0 นาที 62ครับ ณัฐพงศ์ครับ ยืนตรงนั้นแล้วก็บอลเกือบสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โห เมนโดซ่าพุ่งไปแล้วแต่ว่าไม่ถึงครับ2-0ครับสุโขทัย FC หนีชลบุรี FC จาก
ตั้งมาเกรกฮูล่าครับเอาแล้วครับโอ้ได้ประตูคืนมาแล้วครับตีไข่แตกไป1-2ครับชลบุรี
โอ้โห
FC
ก็ถือว่าตีไข่แตกได้เร็วเหมือนกันนะครับผ่านมา3นาทีครับฮูล่าครับต้องชมจังหวะนี้ของโจนาธานบุญกิครับที่มงตั้งไปให้กับทางด้านของแก๊กฮูล่าครับดูบอลยาวครับจาก จอร์จฟิลิเป้นะครับแล้วมามงตั้งที่โบลินกิครับแล้วมาจบที่เก๊กฮูล่าครับ3ประสานนักเตะต่างชาติของชลบุรีครับพักอกและยิงขวาครับหมดเซฟเลยนะครับจังหวะนี้ของกิติพันธ์แสนสุขครับ1-2 นาที6
ที่สันติภาพมองในกรอบเขตโทษแล้วก็เปิดโค้งเข้าไปลูกนี้เสาสองแหมไม่มีจังหวะไม่ได้ยิงครับ อีซ่า โยก็ยิงเสาแรกเลยครับโอ้กิติพันธ์ ขวางออกมาทางขวามีนอนกองอยู่คนนึงครับสุโขทัยสันติภาพเปิดซ้ายลูกนี้โมโหมัน ฝากมาตรงกลาง พลิกมารัชตะยังได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าเร็วครับต้องกลับมาตั้งกันใหม่ คาบินัส เข้าในมาครับเบิร์นจังหวะนี้เอาครับโบลินกิเปิดเข้ามาฮูล่ายิงเสาสองมี ยิงธนเศรษฐ์ครับโอ้โห ปูสินให้สัญญาณธนเศรษฐ์สอยเท้าไปแล้วเปิดนะครับลูกนี้กิติพันธ์ออกมาปัดครับ และผู้สินก็ไม่ให้เตะมุมแล้วครับหมดเวลาไปเลยครับโอ้สุดท้ายจบที่ชัยชนะของเจ้าที่ที่เอสเพลย์ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ